สวัสดีครับ โยพาชิมนะครับ เดี๋ยววันนี้โยจะพามาชิมอะไรนะ ดู ซื้อของมาจากเซเว่นครับ มาดูกันว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง นมไวตามิลของเดิม ไข่ต้ม2 ฟอง ตันตันตันนี่เลยครับ มาม่ารสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งเดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้กินกันนะครับ เดี๋ยวไปชิมกัน ไปกันเลยครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงเครื่องปรุงกันนะครับ นี่ พริกเผ็ดโอ้ยตายแล้ว2ห่อเลยพริก ดูความนัวเสริมด้วยไข่ต้ม แก้เผ็ดนิดนึง คิดว่ามันจะเผ็ดมาก